ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ ขอนำเสนอสรุป ผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอ ลืออำนาจ นำโดย นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้บุคลากรในสังกัด ดำเนินจัดการสอบวัดผล สัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รูปแบบออนไลน์ และแบบ paper ณ ศูนย์การเรียนรู้ที่รับผิดชอบทั้ง เจ็ด ตำบล วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอ ลืออำนาจ ร่วมจัดกิจกรรมโครงการวันเด็กแห่งความสุข สนุก และสร้างสรรค์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการมีนิสัยรักการอ่าน และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีนายชาตรี สิงห์เถาผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงหนองแดงหนองกะเลา เป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงเรียนม่วงหนองแดงหนองกะเลา อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้ นางสิริมาอุดมสรรครูกศนตำบลนางสาวอัมพรผ่องแผ้ว ครูกศนตำบลนางสาวเฉลิมขวัญบุญรุ่งครูกศนตำบล และนางเกียงสิริสานุทัศน์ครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุม เลือกตั้งประธานกรรมการ และแต่งตั้งคณะกรรมการอาสาสมัครคุมประพฤติอำเภอลืออำนาจ ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเปือย อำเภอ ลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวประดินันท์ สดีวงศ์ อดีต ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการณสำนักงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ นำโดย นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ ร่วมโครงการ ส่งความสุขให้น้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อม ทั้งมอบสิ่งของส่งต่อความสุข อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา และของขวัญอื่นๆ ให้กับน้องๆ นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดาร โดยมีนางสาวทิติพรบุตรที่จากผู้อำนวยการสำนักงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปูนอินทรี ห้าสิบ ปี ห้วยกระแซน ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ เข้าร่วมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร และเข้ารับพระราชทานของที่ระลึกผู้มีอุปการะคุณ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดยโสธร อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากร เข้าร่วมงานประเพณีบุญคุณลานสืบสานวัฒนธรรมอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจัดนิทรรศการผลิตภัณฑ์ จากข้าว การทำข้าวโป่ง ระหว่างวันที่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธาน ณ บริเวณ ที่ว่าการอำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลืออำนาจ ร่วมประชุมการคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับกลุ่มสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด กลุ่มสามเหลี่ยมมรกต โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำ จังหวัดอุบลราชธานี ประธานกลุ่ม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด กลุ่มสามเหลี่ยมมรกต เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมแก่ง สะพือ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำ จังหวัดอุบลราชธานี ที่วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ นำโดย นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริม การเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมโครงการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ปฏิบัติการ เชิงพื้นที่ห้องเรียนชุมชน
Social Lab.
บูรณาการผลิตภัณฑ์สกร
Oni Brands.
ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนางสาวทิติพรบุตรทิจักร ผู้อำนวยการสำนักงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางแสงเพ็ญ โลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครู และบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุม วางแผน ติดตามผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ณ ห้องประชุม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ